ค่ะให้ท่านได้พักสักครู่หนึ่งนะคะ
พิจิตร กับผมนายมงคลพุกเปี่ยม ประธานชมรม อำเภอดงเจริญในครั้งนี้
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จริงคิดว่าจะไม่ได้มาแล้วนะครับ เพราะว่า ทางท่านพอดีก็ลืมไปว่า มันมีประชุมรับมัน ผมก็ดูเวลาแล้วมันยังพอเบี่ยงมาได้นะครับ ตอนเช้านี้ก็เลยต้องมาทำบุญกับพวกเรานะครับ สามสถาบันนะครับ เราก็อยู่รอดปลอดภัย
ขวัญของอำเภอดงเจริญของเราจะเห็นว่า หลวงพ่อเขียน
และร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จ กิจกรรมลูกเสือชาวบ้านของอำเภอดงเจริญ
ศาสนา